เปิดบ้านปุ๊มนตรี อายุ 67 ยังไม่คิดหยุดเล่นละคร อายุ 67 ยังไม่หยุดเล่นละคร เปิดบ้านปุ๊มนตรี เผยความรักเดียว 40 ปี ไม่เคยมองนางเอก สำหรับปุ๊มนตรี เจนอักษร คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานาน 40 ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพระดับปรมาจารย์จริงๆ มีผลงานออกมามากมายหลายบท ในไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักพากย์และพิธีกรรายการโทรทัศน์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี พ.ศ. 2522 มีผลงานการันตีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เป็นร้อยๆเรื่อง ส่วนด้านชีวิตรักและชีวิตส่วนตัว แต่งงานกับภรรยาคุณอัญชลี สาวนอกวงการ อีกทั้งยังมีทายาทเป็นบุตรชายถึง2คน คือ มนันเจนอักษร และปาล์มธัญวิทย์เจนอักษร โดยบุตรชายคนเล็กปาล์มธัญวิทย์ก็เรียกได้ว่ากำลังเดินตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิง โดยก่อนหน้านี้ปาล์มธัญวิทย์เคยเล่าว่าครอบครัวผมมีพี่น้อง2คน ด้านพี่ชายจะเป็นนักพากย์กับคุณพ่อ ส่วนผมมาทางสายพิธีกร ละคร เพราะเราเรียนละครมาอยู่แล้วตั้งแต่มหาวิทยาลัย ด้วยความโชคดีที่ผมและคุณพ่อทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกัน ผมเลยได้ขอคำแนะนำดีๆ และปรึกษาคุณพ่ออยู่เสมอ สิ่งที่ผมชอบในตัวคุณพ่ออาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ เพราะหลายคนอาจจะชอบในบทการแสดง แต่สำหรับผมคือความตั้งใจ ท่านไม่เคยทิ้งขว้างต่อการทำการบ้านเลย พ่อจะทำการบ้านให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้าน และทำตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่วงการจนถึงทุกวันนี้ก็ 40 กว่าปีแล้ว ผมก็ยังเห็นคุณพ่อทำอยู่ ไม่ว่าจะถ่ายละครกลับมาบ้านเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน พ่อก็จะขึ้นไปอ่านบทก่อน สิ่งนี้เลยเป็นสิ่งที่ผมจำคุณพ่อมาใช้ในการทำงานเสมอครับ นอกจากนี้ปาล์มธัญวิทย์ลูกบุตรชายคนเล็ก ยังได้แต่งงานกับสาวสวย ไทนี่โนแอล เครือญาติของสาวนิโคเทริโอ และทั้งคู่ก็ให้กำเนิดเป็นบุตรสาวหนึ่งคนชื่อน้องไอริ ซึ่งปุ๊มนตรีก็เรียกได้ว่าเป็นคุณปู่เต็มตัว ปัจจุบันปุ๊มนตรีก็ยังทำงานอยู่ในวงการบันเทิง เป็นนักพากย์ผู้บรรยายโฆษณา และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ โดยงานนักพากย์นั้นส่วนใหญ่พากย์เป็นพระเอกหรือพระรอง และได้พากย์เสียงดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่น แบรด พิตต์ แมตต์ เดมอน นิโคลัส เคจ และเฉินหลง เป็นต้น แถมยังเคยเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม อีกทั้งยังมีรางวัลการันตีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาทอง สุพรรณหงส์ รวมถึงรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นในงานวันภาษาไทยแห่งชาติอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงมากความสามารถ แถมยังมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น